สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อูจะพามาซื้อดอกไม้นะคะจะพามาซื้อดอกไม้เนาะเดี๋ยวไปดูกันซิว่าข้างในนั้นมันจะมีดอกอะไรบ้างนะคะ เอ่อจะพาไปซื้อดอกไม้เพราะว่าจะต้องจะต้องเอาไปวางไว้ข้างนอก ข้างนอก เขาเรียกว่าอะไรระเบียงบ้าน <laughs> เนาะ เพื่อความสดชื่นนะคะยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ
No. Two, da, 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 小猫，大小小不知道的爸爸。
อ่า <laughs> ของเยอะแยะมากเลยค่ะช็อปเนี้ย เยอะมากเลย อันนี้ก็จะเป็นพวกโซฟา โต๊ะกินข้าว
Me.
โต๊ะวางด้านนอกเนาะ หรือว่าด้านในก็ได้นะคะเนี่ย เยอะแยะมากมาย อันนี้ก็เป็นกระทะ size big เลยค่ะ สำหรับคนที่มีร้านอาหารอุ้ย น่ารักจัง ดูสิ อ้า น้องเป็ด มีนก มีปลา อืมสวยๆทั้งนั้นเลยของประดับบ้าน สวยๆทั้งนั้นเลย
I U
yes อืมนี่ต้นไม้
B
ว้าวสวยๆทั้งนั้น มีกล้วยไม้
B R B.
นี่ค่ะ
Yeah. They say here about receipt the thirty thirty cent
อืม
Over there.
ตกลงดูไปดูมาเราก็ตัดสินใจจะเอาต้นนี้นะจ๊ะไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะที่ไทยอ่ะมีเยอะแยะเลยอูจำได้ เนี่ยแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรค่ะ เลือกไปสองต้นไปวางด้านนอกนะคะเราจะไม่เลือกดอกไม้นะคะเพราะว่ามันจะมีตัวผึ้งนะคะ เออใช่เพราะว่าเรามีลูกน้อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวลูกน้อยไปเดินไปแล้วผึ้งมันต่อยเอานะคะเดี๋ยวรอให้เขาโตสักนิดนึงเราค่อยจะซื้อดอกไม้ที่เป็นสีๆเนาะสวยๆนะคะอันนี้เราซื้อแค่นี้ก่อนไปประดับเนาะ ดอกไม้ก็เยอะมาก ดูสิ โอ้ สวยมากๆเลยค่ะ ดู ร่มรื่นสบายตาจังเลย ต้นไม้ที่บ้านเราอะค่ะ ที่นี่เขาจะมาทำเป็นแบบว่า ต้นเล็กเนาะ เอามาทำแบบยังไงอะ เขาเขาน่าจะเรียกว่าการผสมพันธุ์หรือว่าอะไรนะ มันก็จะต้นเล็กกว่าปกติ จากต้นใหญ่ๆเขาก็มาทำเป็นต้นเล็ก อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ย ทุกคน สวยๆอะ ไปหาป๊า ไปหาป๊าลูกไป เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าอึ๊บ มันจะกินแมลงนะคะ แต่ตัวเนี้ย <laughs> ถ้าแมลงบินเข้าไปแล้ว มันก็จะงับกินเลยนะคะ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย และนี่คือสิ่งที่เราได้นะคะ ต้นไม้สองต้น อันนี้ก็จะเป็นไฟ เนาะ แล้วก็จะมีกระถาง
นอนละ
สองใบ หินอีกหนึ่งถุง นะคะ สำหรับความสวยงาม ตอนนี้แฟนก็กำลังติด นี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอันเนี้ย เป็น เป็นแสงไฟอะค่ะ ที่ว่า เอ่อ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ เนี่ยเห็นปะ ซื้อมาวันนี้ค่ะ นี่เราก็จะติดแบบนี้เนาะ ซื้อมาสามอันเนาะ ตรงนู้นเราจะไม่ติดนะคะ เพราะว่าแสงอาทิตย์มันไปไม่ถึง เราติดแค่สามอัน ตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็อีกมุมหนึ่ง ตรงนู้นนะคะ นี่ แล้วก็มีเจ้าต้นไม้สองต้นนี้ เดี๋ยวเราก็จะใส่ในกระถางอันนี้นะคะ ที่ซื้อมาเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้ด้วย อันนี้สำหรับ จุดเทียนนะคะ เทียนเล็กๆอะค่ะ ที่มีกลิ่นหอมนะคะ จุดแล้วปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปข้างในนะคะ แล้วก็วางไว้ด้านนอกค่ะ มัน มันจะทำให้แบบว่าบรรยากาศก็โรแมนติกอะค่ะ เนาะ เราก็ซื้อมา แล้วก็มีดินนะคะ นี่สำหรับเพาะปลูกนะคะ นี่ สาเหตุที่อู้ไม่ซื้อดอกไม้ เพราะว่ามัน มันจะมีตัวพวกผึ้งอะนะคะ เพราะว่าเรามีลูกน้อยเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวผึ้งมันจะมาต่อยนะคะ เอาไว้ให้เขาโตอีกสักนิดนึงนะคะ ลูกอะ เดี๋ยวเราค่อยซื้อ <laughs> อันนี้ก็ต้องระวังกันไปก่อน เพราะว่า เดี๋ยวผึ้งมันจะต่อย ตาบวม ปากบวมนะคะ โอเค ช่างสากำลังติดตั้งนะคะ สานี่ย่อมาจากสามีนะคะ <laughs> นะคะ
Three, seven,
อันนี้กลางคืนนะคะ ถึงจะมันถึงจะมีไฟเนาะ เดี๋ยวตอนตอนกลางคืนน่ะ อูก็ค่อยมา
Mom.
เปิดให้ให้ดูอีกทีว่ามันสวยไหมนะคะสำหรับด้านนอกเนี่ยอูว่ามันสวยมากๆเลยค่ะ ได้อารมณ์ไปอีกแบบนึงนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการ ลงต้นไม้ในกระถางนะคะ เราจะไม่ใส่กระถางเล็กนะคะ เพราะว่าเอ่อเราอยากให้มันโตข้างในกระถางใหญ่นี้ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้อย่างนั้นน่ะกลัวเขาจะตายเนาะไม่แน่ใจว่ามันจะตายง่ายไหมต้นต้นไม้นี้แต่ว่าใส่เพื่อความสวยงามนะคะ นี่ ดินลงไปก่อนนะคะ จะปลูกให้เขาสูงสูงนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเนี่ยอะตรงเนี้ยมันสูงนะคะว่าต้นไม้มันจะต้องสูงนิดนึง ถ้าต่ำมันก็จะดูไม่ค่อยสวย นี่เลย ตอนแรกแฟนว่าจะซื้อสามต้น อูบอกว่าส่งส่งก็พอแล้ว ซ้ายกับขวา ตรงกลางเนี่ยเอาไว้โล่งๆแบบนี้ เพราะว่ามันมันจะดูเยอะเกินไป เดี๋ยวยังไงค่อยหาซื้อกันเอาใหม่ ถ้าเกิดว่ามัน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 ดีหรือมันอะไรมันสวย ตอนที่อูออกไปเนี่ยต้นไม้ก็เหลือกันไม่เยอะแล้วนะคะ เพราะว่าคนเขาก็ซื้อหากันไปปลูกเนาะ ขายดีมากๆเลยค่ะ พวกกระถางพวกต้นไม้ดอกไม้อะค่ะ
I see.
อันนี้ตอนที่อูซื้อมามันก็เหลืออยู่ประมาณห้าหกต้นเนาะ ปกติมันจะต้องเยอะกว่านี้
Okay.
อ่า ใส่แค่นี้ไปก่อน แล้วก็ใส่ เดี๋ยวก็ใส่ต้นไม้ แล้วก็ใส่ดินเข้าไปอีก โอเคเจ้าลูกชายตัวน้อยโดนขังอยู่ข้างในคนเดียว
Nola, not stay here.
นี่เราก็ใส่ต้นไม้ลงไปเลย เดี๋ยวก็จะใส่ดินเพิ่มเข้าไปอีก วางต้นไม้ก่อน โอ้ย สวยขึ้นมาทันตา <laughs> ผึ้งเริ่มมา ผึ้งเริ่มมา มันไม่ใช่ดอกไม้นะจ๊ะผึ้ง มันไม่ใช่ดอกไม้นะจ๊ะคุณผึ้ง อย่ามานะ อืม สวยมากๆเลย อันนี้ก็ใส่ดินลงไปให้เต็มเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้ว แต่ตอนนี้เรากำลังจะใส่หินลงไปนะคะ รอบๆต้นเนาะ เพราะสีมันจะได้ไปตัดกับสีเขียวกับสีดำเนาะ มันก็จะสวย นะคะ สวยมากเลยค่ะ พอใส่กระถาง มันดูโดดเด่นขึ้นมาทันตาเห็นเลย แค่สองต้นพอค่ะ ไม่เยอะ เยอะไปมันก็ดูรกรุงรังนะคะ โนรันนั่งลงลูกไป นั่งลงเร็ว โนรันไปนั่งลง ลมเย็นมากเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศดีมากค่ะ เนี่ย เราก็จะใส่ รอบโคนเลย ต้นอันนี้ที่บ้านเราเขาเรียกว่าต้นอะไรอูไม่แน่ใจอะค่ะ ที่นี่ขายแพงมากเลยนะคะ เพื่อนๆต้นหนึ่งอะค่ะ พันหกร้อยนะคะ ราคาเต็มนะคะ เราถ้าเขามีลดราคามันก็จะประมาณครึ่งราคาถ้าเขาจะขาย แต่ถ้าราคาเต็มอะมันจะอยู่ ประมาณพันหกร้อยบาท ต่อหนึ่งต้นนะคะ สองต้นก็สามพันกว่าบาทนะคะ แต่ของอูเนี่ยซื้อมามันเหลือน้อย สงสัยมันเหลือน้อยมั้ง เขาก็เลยลดราคาให้ให้ครึ่งหนึ่ง อูได้มาสองต้นในราคาพันหกร้อยบาท หกร้อยพันหกร้อยกว่าบาท นะคะ ราคาคร่าวๆนะคะ ไม่แน่ใจว่าเรทเงินที่บ้านเรามันเท่าไหร่ นี่ค่ะ อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ <laughs> อูวางแค่ซ้ายกับขวาค่ะ ให้มันมีอะไรไปแบบเขียวๆร่มรื่นร่มรื่นนิดนึงเนาะนอกชานบ้าน สวยมากๆเลยค่ะ ต้นกำลังพอดีเลยไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ อันนี้มันจะต้องโตได้อีกนะอูคิดว่า สวยมากๆเลย เพื่อนๆ แล้วก็ต้องดูลูกนะคะ เดี๋ยว เก็บหินเข้าปากแล้วแย่เลย จะต้องคอยดูกันตลอด อันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว
That.
เนี่ย น้องผึ้งมาอีกแล้วเนี่ย น้องผึ้ง นี่ไม่ใช่ดอกไม้นะ เห็นไหมคะเนี่ยแวบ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 อยู่หน้ากล้อง น้องผึ้งเตรียมตัวมาตอมแล้ว น้องผึ้งอย่าไปตามครอบครัวมานะ ไม่เอานะคะ มันไม่ใช่ดอกไม้ <laughs> ดูสิ ลมเย็นมาก พัดสวัยเลย